สวัสดีครับผมก็วันนี้อยู่กับผมนะครับปุ้ย SamakLens เช่นเดิมนะครับนี่เป็นการเดินทางอีกหนึ่งทริปของผมนะครับผมก็เดินทางร่วมมากับพี่โอมโมโตโมเมนต์นะครับที่ครั้งที่แล้วเราก็เคยเดินทางกันไปแล้วสำหรับทริปก่อนหน้านู้นนะครับแล้วก็ครั้งนี้ผมเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ที่เป็นตัวสกูตเตอร์ของทางค่าย จี พี เอ็กซ์ นะครับนี่คือ GPX Drone นะครับก็จริงๆ GPX Drone เนี่ยเขาเปิดตัวมานานแล้วนะแล้วก็จำหน่ายขายอยู่ในบ้านเราเนี่ยพักใหญ่แล้วนะครับก็เห็นกันตามท้องถนนอยู่เรื่อยนะครับเจ้าตัว GPX Drone คันนี้นะฮะสำหรับวันนี้การเดินทางของผมเนี่ยผมเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยมาที่จังหวัดชัยภูมินะจุดหมายปลายทางที่พักของเราวันนี้เป็น ญาดาภูวิวฟาร์มสเตย์นะครับก็อยู่ในจังหวัดชัยภูมิซึ่งจริงๆก็ไม่ห่างจากตัวที่เป็นที่ท่องเที่ยวที่หลายๆคนมานั่นคือตัวมอหินขาวนั่นเองนะครับเส้นทางเดินทางกันมาเนี่ยระยะทางก็เกือบเกือบสี่ร้อยโลได้นะกับการเดินทางจากกรุงเทพมาครั้งนี้นะครับก็ในส่วนของที่พักเนี่ยมันจะเป็นที่พักลักษณะที่เป็นแบบเป็นเต็นท์มีทั้งกระโจมเล็กกระโจมใหญ่นะครับหรือใครเอาเต็นท์มาเนี่ยก็สามารถมากางเสริมได้นะครับเขาก็จะมีค่าบริการแตกต่างกันไปนะส่วนผมเนี่ยผมฉีกพี่โอมไปนอนเป็นบ้านต้นไม้นะครับซึ่งเป็นลักษณะเป็นบ้านที่เขาไปสร้างไว้อยู่บนต้นไม้นะครับแล้วก็ต้องเดินบันไดขึ้นไปสูงพอสมควรนะก็เลยอยากได้บรรยากาศก็เลยแยกออกไปนอนเป็นบ้านต้นไม้นะครับ ค่าบริการของบ้านต้นไม้เนี่ยที่ผมนอนรวมอาหารเช้าเขาก็คิดอยู่ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับที่ผมมาครั้งนี้แล้วก็บรรยากาศของที่พักโดยรวมผมว่าก็วิวดีนะคือมุมที่เราพักกันอยู่เนี่ยมันก็จะหันหน้าออกไปที่เป็นแบบว่าเป็นวิวกว้างๆแล้วก็สุดลูกหูลูกตาเนี่ยก็จะเป็นทิวเขายาวเลยนะครับเราก็จะมองวิวออกไปแบบสบายตาเลยนะครับในการมาพักผ่อนที่นี่นะฮะก็การนอนบ้านต้นไม้ของผมครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะไม่เคยมีประสบการณ์การนอนลักษณะนี้มาก่อนก็ต้องบอกว่าจริงๆมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะข้อดีคือโอเคเราได้บรรยากาศที่มันอยู่ข้างบนต้นไม้ใช่ไหมมองไปมันสบายตามันอยู่ที่สูงแต่ข้อเสียก็คือว่าพอตกดึกเนี่ยด้วยความที่มันเป็นบ้านต้นไม้แล้วก็เขา ที่นี่เขาใช้ไฟแบบโซลาร์เซลล์เพราะฉะนั้นพอตกดึกเนี่ยไฟมันจะดับหมดเลย แล้วก็พัดลมเขาไม่ได้มีให้นะ ก็เลยร้อนขึ้นมาทันทีเลย พอตกดึกผมต้องมาเปิดประตูเปิดหน้าต่างเพื่อรับอากาศด้านนอกเข้ามานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ใครที่นอนบ้านต้นไม้เนี่ยก็น่าจะพบเจอแบบผมคือเสียงลั่นของตัวบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของต้นไม้หรือว่าของตัวบ้านเนี่ย เพราะว่าพอมันอยู่สูงและอยู่บนต้นไม้เนี่ย เวลาลมแรงๆก็จะมีเสียงออดแอดออดแอดทั้งคืนนะครับ ก็นอนแบบแอบหลอนๆนิดนึง แต่ก็โดยรวมก็ถือว่านอนได้นะครับ กว่าจะหลับก็ตีสองตีสามแค่นั้นเองนะครับ ได้ออกมาดูดาวแป๊บหนึ่งออกมาแอบถ่ายวิว ดาวตอนกลางคืน ก็คือท้องฟ้ามันค่อนข้างเปิดนะ เห็นดาวเยอะพอสมควรนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครจะมาพักที่นี่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าทางเข้าเขาเนี่ยค่อนข้าง enduro off road นิดนึงนะ ทางเข้าก่อนจะมาเนี่ยมันเป็นแบบ มีทั้งหลุมมีทั้งแบบเป็นแบบทางชัน แล้วก็ถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยจริงๆก็ต้องวัดดวงเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนแรกที่ผมขับเข้าไปเนี่ยพอถึงปุ๊บยังคิดในใจว่าโอ้โหถ้าเป็นรถเก๋งผมถอยออกแน่เลย แต่พอขับเข้ามาถึงที่พักปุ๊บอ้าวมีรถเก๋งเขาเข้ามาด้วยนะสองคัน ก็มีเขาเข้ามาพักเขาก็ขับเข้ามาจนได้แหละคือถามว่ามันมาได้ไหมมันมาได้ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่ถ้ารถรถที่ท้องมันเตี้ย มีโอกาสที่มันจะแบบคูดกับตัวหินตัวอะไรที่มันเป็นหลุมเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ แต่ว่าบรรยากาศโดยรวมผมว่ามันก็ดีนะ ก็คืออากาศกลางคืนเนี่ยออกเย็นๆนิดนึง แต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบเย็นถึงขั้นหนาวอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องอาหารการกินก็แน่นอนว่าคลาสสิกก็คือหมูกระทะเหมือนเดิมนะครับเขาก็มีสั่งชุดเล็กชุดใหญ่ ใครมาหลายคนเนี่ยสี่ห้าคนเนี่ยสั่งชุดใหญ่ไปเลยห้าร้อยนะครับ กินได้สบายๆ ถ้ามาสักสามคนก็ชุดเล็กน่าจะกำลังดีนะครับ ส่วนเครื่องดื่มอะไรก็สั่งเขาได้นะ เขาก็จะมีบริการให้นะครับผม แล้วก็พอสักช่วงประมาณตีสองหรืออะไรเงี้ยไฟมันก็จะดับอัตโนมัติ เพราะว่าที่นี่เขาใช้ในส่วนของตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นไฟในการที่จะใช้จ่ายให้ที่พักที่นี่นั่นเองนะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ผมก็ได้ เลยขึ้นมาขับขึ้นมาที่มอหินขาวนะครับ ก็มาถ่ายรูปบรรยากาศเช็คอินเล็กๆน้อยๆนะครับ บนบริเวณมอหินขาวตรงนี้ก็ใครที่เคยจำกันได้ที่นี่เคยถ่ายภาพยนตร์โฆษณาที่พี่เบิร์ดเคยมาโปรโมทท่องเที่ยวไทยนะครับ ก็นานมาแล้วนะ ใครที่จำได้ก็น่าจะมีอายุนิดนึงอย่างผมเนี่ยผมจำได้นะครับ เคยเห็นโฆษณาตัวนั้นนะฮะ โอเคครับ เรามาพูดถึงตัว GPX Drone คันนี้กันบ้างนะครับ ผมคงไม่ไป detail รายละเอียดเป็นแบบรีวิวจ๋าอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าด้วยความที่รถมันก็คือเอ่อไม่ใช่รถใหม่อะไรมากมายนะครับ ผมขอพูดในแนวแบบว่าในการใช้งานที่ผมเดินทางมากับมันนะ ทริปนี้ก็เดินทางมาแล้ว สี่ร้อย กว่าโลนะครับ ก็เอาตั้งแต่ความรู้สึกแรกเลยที่ผมได้ขับเนี่ย พอขึ้นไปคล่อมสตาร์ทรถปุ๊บเนี่ย ความรู้สึกแรกที่ผมรู้สึกเลยคือ พอขับออกตัวไปเนี่ยรู้สึกว่ารอบเครื่องมันขึ้นเร็วมากนะ ความเร็วต่ำๆเวลาชูดขับออกไปเนี่ยรอบเครื่องมันขึ้นไปถึง ห้าหกพัน เลยตั้งแต่แรกๆเลยนะทำให้เรารู้สึกถึงเสียงของเครื่องที่มันดังขึ้นมานะครับ เสียงเครื่องยนต์เนี่ยมันจะดังอื้อขึ้นมาหน่อย นะฮะแต่พอขับความเร็วลอยๆไปแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรไปนะครับนั่นคือความรู้สึกแรกที่ผมสัมผัสได้นะแล้วก็ส่วนที่สองเลยพอเราเดินทางไปสักพักนึงเนี่ยเราก็รู้สึกถึงระบบช่วงล่างนะครับตัวนี้จริงๆช่วงล่างเนี่ยพี่โอมบอกว่าช็อคอัพด้านหลังเนี่ยมันปรับตัว preload ได้พี่โอมเขาปรับไว้ให้ระดับสูงสุดแล้วนะครับแต่ว่า feeling ช่วงล่างที่ผมรู้สึกเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคใช้งานทั่วไปเนี่ยผมว่ามันมันใช้งานได้แหละสบายๆเลยนะแต่ถ้าเดินทางไกลเนี่ยเดินทางไกลยาวๆเนี่ยผมอยากให้มันมีความแบบเหมือนแบบอาจจะ firm ขึ้นอีกสักนิดนึงน่าจะดีกว่านี้เพราะว่าพอเราเดินทางไกลความเร็วสูงๆเนี่ยเวลาเราเจอถนนที่มันเป็นลอนเป็นคลื่นเนี่ยลักษณะการดีดตัวของตัวรถเนี่ยมันอาจจะมีการหยุดช้าไปนิดนึงแต่ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าโหจะดิ้นตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นนะก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแล้วก็ จริงๆถ้าใครเน้นใช้งานในเมืองตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะแต่ถ้าใครเดินทางไกลบ่อยๆอ่ะก็ไปจัดของ วาย เอส เอส ก็ได้ วาย เอส เอส เขาก็มีตรงรุ่นนะใครจะเสริมอะไรตรงนี้ก็แล้วแต่เรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ ในส่วนของเรื่องเบรกนะฮะตัวนี้เขาให้ดิสเบรกมาด้านหน้าด้านหลังเลยผมว่าก็โอเคเลยนะสำหรับดิสเบรกหน้าหลังนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่มีระบบ เอ บี เอส นะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเขายังมีระบบที่เป็นระบบ ซี บี เอส นะครับนั่นคือ Combined Brake System หลักการทำงานของมันเนี่ยคือเวลาเรากดเบรกหลังนะครับกดเบรกหลังเข้าไปเนี่ยมันจะมีการกระจายน้ำหนักในการที่จะไปจับเบรกหน้าให้ด้วยนะครับนั่นคือเรื่องของระบบความปลอดภัยที่เขามีมาให้ในระบบเบรกของ GPX Drone คันนี้นะครับส่วนอย่างอื่นนะครับเรือนไมล์ก่อนเลยเรือนไมล์เป็น Full Digital นะครับมองได้ง่ายชัดเจนนะครับตัวแสงสว่างของจอเนี่ยขับกลางวันก็มองชัดเจนและยิ่งด้วยด้านหน้าเนี่ยเขามีเหมือนเป็นเหมือนแบบตัวเป็นบังเพื่อให้ตัวเรือนไมล์มันเป็นเงาชัดเจนด้วยเนี่ยเวลาขี่ไกลก้มมองยังไงก็ชัดเจนนะครับเห็นรอบเครื่องเห็นความเร็วได้ง่ายตัวนี้มองได้ชัดเจนเลยนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับเขาก็มีให้ครบนะด้านหน้าฝั่งซ้ายที่เป็นตัวช่องใส่ของเนี่ยก็ผมส่วนใหญ่การเดินทางครั้งนี้ผมก็จะใส่ถุงมือเวลาจอดนั่นแหละครับของมีค่าจะไม่ใส่นะเพราะว่าตัวนี้มันล็อกไม่ได้นะครับแล้วก็ด้านในเองเขาก็มีช่อง ยู เอส บี ให้ด้วยบางครั้งแบตโทรศัพท์เราจะหมดเงี้ยเราก็เสียบชาร์จทิ้งไว้แล้วขี่ยาวๆก็จอดอีกทีนึงแบตในโทรศัพท์ก็มีเรียบร้อยนะครับจริงๆเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขามีให้กันเป็นมาตรฐานไปแล้วนะครับพวกช่อง ยู เอส บี แบบนี้นะฮะตัวกระจกมองด้านหลังนะครับคือตำแหน่งของมันแล้วก็ความใหญ่ของมันเนี่ยผมมองว่าใช้งานได้ดีเลยนะปรับองศาดีๆขี่ไกลๆเนี่ยมองซ้ายมองขวาได้ชัดเจนสะดวกนะฮะตรงนี้แล้วก็ในส่วนของตัวใต้เบาะนะครับผมโอเคใต้เบาะเนี่ยผมเปิดดูแล้วมันใส่หมวกเต็มใบที่เป็นแบบเต็มใบใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นหมวกทั่วไปหมวกเล็กๆเนี่ยใส่ได้สบายนะฮะแต่ในการเดินทางส่วนใหญ่ผมก็ไม่ใส่หมวกอยู่แล้วตรงนี้ผมใส่ของพวกจุกจิกพวกเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าที่ใช้ในการเดินทางเนี่ยผมก็ยัดใส่ใต้เบาะไปเลยแล้วก็ผมก็มีเป้อีกใบหนึ่งแค่นี้ผมก็เดินทางได้สบายๆแล้วครับทีนี้ถ้ามาคุยกันในเรื่องอัตราเร่งกันบ้างนะครับที่ผมได้ลองขี่มันทริปนี้นะฮะอัตราเร่งก็ต้องบอกว่า อัตราเร่งตอนต้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากนะครับตั้งแต่ชูดออกตั้งแต่แรกเนี่ยรอบมันขึ้นเร็วนะรอบมันขึ้นเร็วแล้วก็เสียงเครื่องอะไรเนี่ยมันก็จะได้ยินขึ้นมานะครับแต่ว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่าความเร็วปลายมันทำได้ดีนะพอสักความเร็วแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ ขึ้นไปเนี่ยจังหวะชูดต่อเนี่ยความเร็วไปถึงร้อยเนี่ยไม่มีตกเลยนะแล้วก็ตัวนี้เท่าที่ผมลอง top speed นะครับยาวๆมีโอกาสได้ลองเนี่ยผมทำได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ในบางช่วงนะครับแต่ว่าในการขึ้นเขาเนี่ยมันจะมีจังหวะที่แบบต้องชูดขึ้นเขายาวๆเนี่ยบิดมาสักหนึ่งร้อยสิบโอเคความเร็วมันตกนะแต่ว่ามันก็จะตกไม่ได้เยอะมากมันอาจจะตกมาเหลือประมาณสักเก้าสิบห้าอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็ยังเป็นกำลังของรถที่ยังชูดต่อไปได้ในการเดินทางนะครับนี่คือในส่วนของตัวพวกอัตราเร่งที่ผมได้ลองกับสำหรับ GPX Drone ในทริปนี้นะฮะทีนี้เราลองมาพูดในส่วนของที่ผมถูกใจมันก่อนดีกว่านะภาพรวมสิ่งที่ผมถูกใจของ GPX Drone นั่นคืออันดับแรกเลยคือราคานะครับราคาเริ่มต้นเนี่ย หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับส่วนตัวท็อปที่เป็นตัว Keyless Special อะไรนั่นก็ เจ็ดหมื่น นิดๆนะฮะก็จะเห็นได้ว่าราคาถ้าเทียบกับรถคลาสเดียวกันในท้องตลาดเนี่ยราคาเขาถูกกว่าคนอื่นๆอยู่ประมาณเกือบ สองหมื่น เลยนะตัวนี้ก็เป็นจุดแรกที่ผมชอบนะครับในส่วนของราคานะจุดที่สองที่ผมชอบคือผมชอบรูปลักษณ์ดีไซน์เลยแหละพอมองปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเออการออกแบบของ GPX Drone คันนี้ผมว่ามันลงตัวนะคอนเซปต์เขาเนี่ยเป็นสกูตเตอร์ที่เป็นสปอร์ตเหลี่ยมสันการออกแบบต่างๆด้านหน้าด้านท้ายเนี่ยผมมองว่าลงตัวแล้วก็โดยเฉพาะไฟหน้าเนี่ยผมชอบเลยไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี สิบ ดวงอะไรตามสเปคของเขาเนี่ยพอใช้งานจริงๆอ่ะคือเราขี่กลางวันเป็นหลักใช่ไหมแต่พอเราขี่กลางวันเป็นหลักก็ตามอ่ะพอพอมีโอกาสบางครั้งผมขับไปใกล้คันพี่โอมเนี่ยผมยังเห็นไฟหน้าของผมมาอยู่ที่ท้ายรถพี่โอมเลยนะขณะที่เราขี่ตอนกลางวันด้วยซ้ำนะครับตัวนี้แล้วก็ไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี เช่นกันครับเขาออกแบบให้เป็นรูปตัว Y ผมมองว่าตัวนี้ก็ทรงสวยดีนะแต่ถ้าอนาคตมีการปรับโฉมปรับอะไรเงี้ย ไอ้ทรงที่เป็นรูปตัว Y เนี่ยผมอยากถ้ามันเพิ่มเป็นขีดยาวออกมาให้มันเชื่อมกันเนี่ยโหผมว่ามันจะยิ่งแจ่มกว่านี้นะยิ่งสวยขึ้นไปอีกนะฮะแต่ถ้าถามถึงจุดที่ผมแบบอาจจะขัดใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็อยากให้เขาปรับในโฉมต่อๆไปหรือในอนาคตก็ตามนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยโอเคกุญแจนะครับกุญแจที่เป็นตัวเนี่ยตัว smart key ตัวนี้ที่ผมห้อยติด กางเกงไว้เนี่ยฮะ คือจริงๆมันสะดวกตรงที่อ่ะทีเนี้ยคุณไปรีโมทปุ๊บคุณไม่ต้องมาเสียบไขอะไรแล้วใช่ไหมแต่มันมีความจุกจิกกวนใจนิดนึงคือทุกครั้งที่เราจะต้องเอ่อเปิด on สวิตช์เนี่ยเราก็ต้องกดรีโมทเพื่อปลดล็อกหนึ่งทีซึ่งรถมันก็จะร้องตืดๆตืดๆหนึ่งที พอเราเปิด on ปุ๊บจะสตาร์ทเนี่ยมันก็จะมีการเสียงเตือนจังหวะเสียงเตือนที่มันคอยเตือนไปเตือนมาอยู่เงี้ยนะครับแม้ว่ากระทั่งเวลาเราจอดรถแล้วเราจะบิด off ก็ตามนะครับมันก็จะมีเสียงตืดๆตืดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมถึงตัวสัญญาณการขโมยที่เขาติดตั้งมาให้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะถ้าใครมาโดนรถหรืออะไรเงี้ยมันก็จะร้องได้นะมันกลายเป็นทั้งข้อดีข้อเสียสะดวกในการที่คุณไม่ต้องเสียบกุญแจแต่มันอาจจะกวนใจในเรื่องเสียงที่มันคอยเตือนคุณตลอดเวลานะครับตามฟีเจอร์ตามฟังก์ชันของเขานั่นเองนะฮะ ส่วนเรื่องอื่นๆที่อยากจะให้ปรับปรุงในอนาคตก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวอัตราเร่งช่วงต้นกับเรื่องของเสียงเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าตัวนี้พอเราชูดออกไปเนี่ยความเร็วตั้งแต่เริ่มศูนย์เนี่ยรอบมันไปที่ ห้าหกพัน เนี่ยเสียงเครื่องมันอื้ออึงเข้ามานิดนึงนะฮะแล้วก็จังหวะต้นมันอาจจะยังไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดดึงมาก แต่ว่ามันดีแค่เรื่องในส่วนของอัตราเร่งช่วงปลายนะครับ ตัวนี้ช่วงปลายมันไม่ตกนั่นเองนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวตัวนี้เวลาเปิดอ่ะมันมีเสียงเตือนแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กค่อนข้างดังชัดเจนนะครับ จริงๆมันมีทั้งข้อดีข้อเสียแหละการที่มันมีเสียงดังแบบนี้โอเค ข้อดีคือต่อให้ผมขี่อยู่ใส่หมวกกันน็อกนะ ผมลืมปิดไฟเลี้ยวผมก็จะได้ยินเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่เงี้ยนะฮะแต่ข้อเสียคือบางคนใช้งานในเมืองชิวๆอาจจะแบบเวลาเปิดทีมันมีเสียงมันอาจจะแบบรำคาญนิดนึง ส่วนตัวผมผมมองว่าก็แล้วแต่คนนะ ตรงนี้ก็ถ้าชอบก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ชอบก็มันก็เป็นเรื่องกวนใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ ส่วนภาพรวมทั้งหมดนะครับของ GPX Drone เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขา ให้อุปกรณ์อะไรมาครบครันนะครับ ตัวไฟ passing นะครับ ไฟสูงที่เป็น passing ก็มีให้ ไฟ hazard ก็มีให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสกูตเตอร์คลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ GPX Drone คันนี้นะครับ ก็สุดท้ายยังไงก็ขอฝากนะครับผมฝากช่องฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ใครที่รับชมมาถึงตรงนี้ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปของผมครั้งนี้นะครับ แล้วก็ครั้งหน้าผมจะเดินทางไปไหน หรือว่าจะมียานพาหนะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยครับ ครั้งนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม